มีหลาย ๆ บทความเนี่ยได้ตีแผ่เรื่องราวที่สะท้อนความน่าสงสาร ความน่าเห็นใจและความโดดเดี่ยว ที่ว่าแคสเปอร์เนี่ยเป็นผีน้อยขี้เหงา ที่ต้องการอยากมีเพื่อน ในการ์ตูนเนี่ยเวลาที่แคสเปอร์เขาไปเจอผู้คนนะคะ ส่วนใหญ่ผู้คนที่ได้พบเจอแคสเปอร์เนี่ยเขาก็จะตกใจกลัวแล้วก็วิ่งหนีอยู่ตลอดค่ะทำให้แคสเปอร์เนี่ยต้องผิดหวังอยู่หลายครั้งนะคะ ก็เลยมีการสร้างตอนที่แคสเปอร์เนี่ยได้มีเพื่อนรักจริงๆ สักคนขึ้นมาค่ะ ซึ่งเพื่อนของแคสเปอร์นั้นก็เป็นสุนัขจิ้งจอกนั่นเองค่ะ สุนัขจิ้งจอกตัวนี้ค่ะมีชื่อว่าเฟอร์ดี้นะคะ เมื่อเขาได้เจอกับแคสเปอร์เนี่ยเฟอร์ดี้เนี่ยไม่มีความกลัวใด ๆ ค่ะ เฟอร์ดี้ก็กล้าที่จะเข้ามาหยอกล้อมาเล่นกับแคสเปอร์แล้วก็เป็นมิตรกับแคสเปอร์สุดๆ ค่ะ เรียกได้ว่าเฟอร์ดี้เนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนคนแรกของแคสเปอร์เลยค่ะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็มีความผูกพันแล้วก็รักกันอย่างมากเลยนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยเรื่องราวความสุขของแคสเปอร์ก็อยู่ได้ไม่นานค่ะ เพราะเฟอร์ดี้ก็ได้จากแคสเปอร์ไปจากการไล่ล่าของนายพรานนะคะ ก็คือถูกนายพรานยิงทำให้เสียชีวิตนั่นเองค่ะ แคสเปอร์เนี่ยก็ได้ร้องไห้พร้อมกับกอดเฟอร์ดี้เอาไว้อย่างสุดซึ้งเลยนะคะ แต่สุดท้ายค่ะความดีของเฟอร์ดี้ก็ได้ทำให้เฟอร์ดี้กลายมาเป็นวิญญาณ ซึ่งก็ได้กลับมาอยู่กับแคสเปอร์ต่อไปค่ะ